คนแบบดึงเพชรยิงหัวเลยได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า บินตรงนี้เลยเหรอ <laughs> ดีเว้ยไม่ต้องไปไหนเลย เอ้า โอ้โหเลย อะไรอะ
อันนี้เราเหลือกี่ชีวิตอ่ะ
ภาคใหม่มีบอกโอ้ตอนนี้รู้ละสองชีวิต
โอ้ ย
คุณมาซิโร่เช็คให้เอ้า
โอเครู้แล้วอีกหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยดีเลยเว้ย
เออเห็นใครอ่ะ
เอ้า
อ่า
คุณนั่นละอ๋อคุณนี่
ใช่
คุณเลไม่ได้ใส่ไม่ได้ควัน เปิดแผลอกหน่อย <laughs> คุณอะไรนะสิ้นชีพ ไม่นะ เฮ้ยมันกันไม่อยู่ไฟฟ้ามันแรง หิวสู้หิวสู้เอาหิวสู้ เอาละหิวสู้ไว้ เอ้า <laughs> โดนไฟคอกตาย
คุณโจรถ้าคุณโจรไม่โดนตีคุณโจรก็เอาบีฟฮีโรอีกมาเล่น
เออก็ว่าอยู่แต่ผมโดนอยู่เรียบร้อยตายเลยพูดอยู่เนี่ย